ากบริษัท Tenable นะครับ ก็วันนี้ก็คือมีผมสุวิชชานะครับจะเป็นคน เล่าเรื่องราวให้ฟัง และจริงๆเนี่ยเราก็มีทางคุณสุธีนะครับจากทีม Tenable เหมือนกันอีกคนหนึ่งเนี่ยนะครับคอยช่วยตอบปัญหา ถ้ามีคำถามหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สอบถามนะครับพิมพ์มาในช่อง Q&A ได้นะครับ ก็จริงๆเนี่ยนะครับ โดยเนื้อหาเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับ โดยเนื้อหาของเราเนี่ยที่เราเตรียมมาสำหรับวันนี้นะครับ ก็คือก็จะเป็น เรื่องราวนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ รายงานส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนของรายงานนะครับ ที่ทางTenable เองเนี่ยนะครับได้มีการ เรียกว่ายังไงดี รายงานออกไปนะมีการแชร์ขึ้นมานะครับ เป็นเรื่องราวของThreat Landscape Report นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมจะพูดถึงเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ เรื่องของการ defense strategy ที่ว่าเราควรจะมีนะครับ ก็หัวข้อประมาณนี้นะครับ แรกสุดเนี่ยเราก็พูดถึงนะครับเรื่อง threat landscape นะครับ แล้วก็ในช่วงสุดท้ายนะครับ ช่วงท้ายเนี่ยผมจะลองแชร์เทคโนโลยีหนึ่งนะครับที่ทาง Tenable เอามาใช้นะครับ ซึ่งแนวคิดเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เราใช้เทคโนโลยีของ AI Machine Learning เนี่ยเข้ามาช่วยในเรื่องของการ manage vulnerability เงี้ยได้ยังไง นะครับ ก็ขอกล่าวสั้นๆ เล่าให้ฟังสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับบริษัท Tenable นะครับ บริษัท Tenable เนี่ยนะครับเราปัจจุบันเนี่ยเราก็อายุประมาณ 23 ปีแล้วนะครับ เรามีออฟฟิศในเมืองไทยนะครับเรามีทีมงานในเมืองไทยนะครับ ทีม support เรา มี Tech Support อยู่สิงคโปร์ Tenable เนี่ยนะครับเป็นบริษัทผู้คิดค้นนะครับเจ้าโปรแกรมที่ชื่อว่า Nessus นะครับเป็น Vulnerability Management Tools นะครับเป็นเครื่องมือที่ถูกใช้เยอะเหมือนกันนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับในการ สแกนตรวจหาพวกช่องโหว่ต่างๆนะครับแล้วก็ในแง่ของทางเราเองเนี่ยนะครับ Tenable เนี่ย เรามีทีม research ด้วยนะครับเรามีทีมที่คอย คล้ายๆกับว่าคอยเวลาเรารู้ช่องโหว่มานะครับเวลาเรารับแจ้งช่องโหว่มาเนี่ยเราก็มีการเข้าไปศึกษาต่อนะครับหลายๆครั้งเนี่ยเราก็มีการรายงานนะครับช่องโหว่เพิ่มเติมนะครับกลับไปยังผู้ผลิตด้วยนะครับ แล้วก็รวมถึงในแง่ของทาง Tenable เองเนี่ยนะครับในเวลา 20 กว่าปีเนี่ยนะครับ ทางเราเองเนี่ยเราก็พยายามที่จะ เราก็ยังโฟกัสอยู่นะครับหัวใจหลักของสำคัญของเราเนี่ยเราก็ยังมองในเรื่องของ vulnerability management อยู่นะครับแต่ในทางเดียวขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเราก็มีการเสริมเครื่องมือต่างๆเข้ามานะครับเราจะเห็นมีการพูดถึงเรื่อง cloud platform เรื่องOT security แล้วก็ล่าสุดนะครับทาง Tenable เนี่ยเราก็เพิ่งacquire บริษัทที่ชื่อว่า Alsid นะครับเป็นบริษัทที่ ทำเกี่ยวกับเรื่อง AD security นะครับเดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสช่วงต่อไปนะในโอกาสต่อไปเนี่ยผมคงจะมาแชร์ตรงนี้ให้ได้ฟังกัน นะครับ แรกเริ่มเนี่ยนะครับอยากจะ ยกคำพูดของคุณแดนคามินสกี้นะครับถ้าหลายๆคนคุ้นเคยนะครับคุณแดนเนี่ยนะครับเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาจากการรายงานช่องโหว่บนระบบ DNS นะครับเมื่อหลายปีมาแล้วนะปัจจุบันแกเสียชีวิตไปแล้วนะครับเมื่อไม่กี่วันมานี้เองนะครับครั้งหนึ่งเนี่ยแกเคยพูดไว้ในงานสัมมนาเกี่ยวกับเรื่องของ Bitcoin นะครับคือเขาก็บอกว่าเขาก็พยายาม ตอนนั้นเนี่ยนะครับในส่วนตัวของเขาเองเนี่ยนะครับเขาก็พยายามที่จะลองแฮ็กระบบ Bitcoin ดูนะครับก็คือเขาก็ทำงานในเรื่องของ Security ตรงนี้แหละนะครับ เขาก็นี่ก็คือคำพูดที่เขาเคยพูดถึงนะครับเขาก็บอกว่า อย่างหนึ่งที่เรารับรู้กันนะครับส่วนใหญ่เลยก็คือเรารับรู้ว่าระบบเนี่ยนะครับยังไงเนี่ยมันก็จะต้องถูกแฮ็กจนได้นะครับไม่ว่ามีระบบไหนถึงแม้ว่าเขาพยายามแฮ็ก Bitcoin แต่ยังไม่สำเร็จนะแต่ประเด็นหนึ่งที่เขาพูดน่าสนใจก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับธุรกิจในเรื่องของ การแฮ็กนะครับหรือธุรกิจในเรื่องของฝั่งที่โจมตีอาชญากรด้านอาชญากรรมด้านนี้เนี่ยนะครับมันเติบโตอย่างมหาศาลนะครับมันกลายเป็นกระแสหลักไปละนะครับนี่ก็คือสิ่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในเรื่องของการป้องกันเนี่ยมันถึงต้องมีแนวคิดหลายๆอย่างเข้ามาเสริมนะครับอย่างหนึ่งเลยเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราสังเกตดูนะครับในบริษัทที่ทำเกี่ยวกับ Security หลายๆรายเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการออกรายงานประจำปีนะครับ ในหลายๆมุมมองนะครับในแง่ของ Tenable เองเนี่ยนะครับที่เราเป็นบริษัทที่ให้บริการด้านนี้แล้วก็เป็นบริษัทที่ทำวิจัยด้านนี้เนี่ยเราก็เลยลองตีพิมพ์ผลงานพวกนี้เข้ามาเหมือนกันนะครับถ้าเกิดใครสนใจเดี๋ยวนอนท้ายงานสัมมนาเนี่ยนะครับผมจะมี สไลด์นะครับมีลิงก์ให้ไปดาวน์โหลดอะไรอย่างนี้ได้นะครับสำหรับตัว report ตัวนี้เลยนะครับ report ตัวเนี้ยนะครับหลักๆเลยเนี่ยคือเป็นข้อมูลที่เราลองวิเคราะห์แล้วก็รวบรวมมานะครับเราจะเพื่อให้เห็นภาพว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับในเรื่องของโฟกัสเนื่องจาก Tenable เนี่ยเราโฟกัสในตลาดเรื่องของ vulnerability นะครับเรามาลองดูซิว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเรื่องของ vulnerability เนี่ยมันเป็นยังไงเรื่องภัยคุกคามโดยรวมเนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วก็ลองมี detail บางอย่างนะครับใน report เนี่ยเขามีการยกบางเคสขึ้นมานะครับพูดถึงในเรื่องของ vulnerability เลยนะครับเราจะได้เห็นเลยว่าไอ้เจ้า vulnerability ที่เราเห็นเนี่ยนะครับมันมี detail อะไรยังไงบ้างนะครับผมจะยกบางอย่างสั้นๆมานะครับมาอันไฮไลท์อันที่น่าสนใจนะครับเราเรียกว่าเป็น Threat Landscape Retrospective ก็คือเรามองย้อนหลังไปดู ธีมหลักนะครับของปีที่แล้วเนี่ยนะครับมันเป็นประเด็นของเรื่องโควิด -19 เลยนะครับมันเป็นเรื่องที่ว่าพอเรา มีการ work from home ใช่ไหมครับมีการหลาย ๆ อย่างนะครับเพราะฉะนั้นคือเราจะเห็นเทรนด์อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าเป้าหมายถ้าเกิดเราติดตามข่าวนะครับในปัจจุบันเนี่ยนะครับแม้แต่ในอเมริกาเองใช่ไหมครับมันจะมีการทำงานจากบ้านนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของ Remote Desktop Protocol เนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งเลยนะครับที่เป็นเป้าหมาย อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจเนี่ยนะครับก็คือเราจะเห็นว่ามันมีแอปใหม่ๆ เกิดขึ้นมาที่ถูกเอามาใช้เป็น mainstream นะครับลองนึกถึงภาพอย่างบางทีซูมที่เราใช้กันอยู่เนี่ย Microsoft Teams อย่างเงี้ยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะ ถูกใช้กันในบางโอกาสเท่านั้นนะครับแต่ในช่วงปีที่ผ่านมาแอปพลิเคชันพวกนี้นะครับมันกลายเป็น product หลักส่วนหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นคือนี่ก็คือเทรนด์เราจะเริ่มเห็นว่าการโจมตีมันก็ shift เข้าไปทางหาตรงพวกนั้นเหมือนกัน นะครับเช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของไอ้ธีมไอ้เจ้าโควิดนะครับเรื่องตอนนี้นะครับที่มีเยอะมากที่สุดนี่ก็คือ แรกๆช่วงแรกๆเนี่ยที่คนยังเริ่มหาข้อมูลกันนะครับเราก็จะเห็นธีมเรื่องของ phishing เกี่ยวกับเรื่องข้อมูลปลอมๆข้อมูลหลอกๆนะครับระยะหลังล่าสุดเนี่ยผมเพิ่งเจอเองนะครับมันมี ธีมเริ่มที่เหมือนกับจะคล้ายๆหลอกขายวัคซีนนะครับเราคงเคยได้ยินเดี๋ยวนี้มันมีโปรแกรม วัคซีนที่เรียกว่าโควัคใช่ไหมครับก็คือให้ประเทศลงขันกันประเทศยากจนลงขันกันอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะมีโอกาสเข้าถึงวัคซีนนะครับก็มี phishing campaign ที่อ้างอิงกับโควัคนะครับส่งไปคล้ายๆเป็น survey อย่างเงี้ยว่าคุณอยากได้วัคซีนไฟเซอร์หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับเรื่องของโควิดเนี่ยนะครับมันจะเป็นธีมที่ถูกเอามาใช้นะครับอยู่อย่างมากๆเลยนะครับแล้วก็มีหลาย ๆ อย่างนะครับที่ทางเราทาง Tenable เองเนี่ยเราเรียกว่าเป็น vulnerability season นะครับเพราะว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับช่วงหนึ่งในปีเนี่ยนะครับอยู่ดีๆเนี่ยมี vulnerability เปิดออกมาเยอะมากนะครับในระดับที่ความรุนแรงเป็นสูง ๆ เลยนะครับแล้วก็เราก็จะเริ่มเห็นเทรนด์นะครับถ้าเกิดคนที่ติดตามเรื่อง Cyber Security เนี่ยจะเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอเมริกาเนี่ยหน่วยงานอเมริกาเนี่ย หน่วยงาน government ของเขาเนี่ยมีการออก alert มามากอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะซึ่งล่าสุดเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นนะเดี๋ยวผมจะเล่าตรงนั้นให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับและแน่นอนนะครับในเรื่องของ ransomware นะครับเรื่องของการบุกรุกขโมยข้อมูลเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ยังมีอยู่เรื่อยๆนะครับเหมือนที่คุณแดนเคยพูดถึงนี่แหละนะครับตอนนี้อุตสาหกรรมตรงนี้มันกลายเป็นเหมือนเป็น mainstream ไปแล้วนะครับในชาร์ตที่โชว์มาเนี่ยนะครับผมหยิบมาให้เห็นคร่าวๆนะครับเราก็จะเห็นว่าในเรื่องของการ จำนวนของ CVE นะครับหรือจริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการเวลามันมีช่องโหว่เกิดขึ้นนะครับมันก็จะมีการรายงานนะครับพอมันรายงานเสร็จเขาก็จะมีการ assign ชื่อนะพอเขา assign ชื่อเนี่ยมันก็จะเป็นเลข CVE ขึ้นมาใช่ไหมครับเราจะเห็นแนวโน้มของมันเลยนะครับถ้าเกิดเราดูจากชาร์ตนี่นะครับเราจะเห็นว่าจำนวนของ CVE เนี่ยนะครับมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันเทรนด์มันก็คงจะเป็นอย่างนี้ต่อไปอีกเรื่อยๆแหละนะทีนี้เรามาดู top vulnerability นะครับ top 5 vulnerability นะครับในปี 2020 นะถ้าเกิดเราดูอย่างเงี้ยมองคร่าวๆเลยเนี่ยนะเราจะเห็นเลยว่า เป้าหมายนะครับที่ vulnerability ที่ถูกเอามาใช้มากที่สุดเนี่ยเป็นอะไรที่มันไป relate กับธีมที่พูดถึงก่อนหน้านี้นะครับเวลาเราคุณ work from home ใช่ไหมฮะเราจะเห็นว่ามีหลายเรื่องเข้ามาเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพวก อุปกรณ์ remote access ต่างๆนะครับพวก VPN พวก gateway ต่างๆเนี่ยนะพวกนี้แหละนะครับก็จะเป็นจุดหนึ่งเลยนะถ้าเกิดเราสังเกตดูนะครับถึงแม้ว่าช่วงนี้เนี่ยนะครับในหลาย ๆ ประเทศเนี่ยเริ่มมีการกลับไปทำงานนะจากออฟฟิศแล้วเนี่ยเราก็ยังเห็นตรงนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเทรนที่ค่อนข้างชัดเจนเลยใน report เนี่ยเราจะมีdetail มากกว่านี้อีกนะครับเราจะเห็น ที่เมื่อกี้ผมพูดถึงว่ามันมีเป็นเหมือนฤดูกาลเลยนะครับก็จะเห็นว่าในช่วงระหว่างเดือนมิถุนาถึงเดือนสิงหาของปีที่แล้วเนี่ยนะครับในช่วงไม่กี่เดือนนี้เองในช่วงตรงนั้นเองนะครับมีช่องโหว่ที่มีการรายงานมาเนี่ยนะครับถึง 500 กว่าช่องโหว่นะครับเราถึงเรียกว่าเป็น vulnerability season เลยนะครับแล้วช่องโหว่พวกนี้หลาย ๆ ตัวเนี่ยนะครับก็เป็นตัวที่มีความรุนแรงค่อนข้างสูง นะครับถ้าเกิดเรามามองในแง่ของ กลุ่มที่เป็นเรียกว่าเป็นกลุ่มของซอฟต์แวร์นะครับในเรื่องของเราจะเห็นว่าแน่นอนนะครับตัวที่เป็นรีโมทนะครับพวกอย่างเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยก็คือตัวหลัก ยังไงก็คงยังมีอยู่เรื่อยๆนะครับเรื่องของ target ที่เป็น operating system นะครับก็จะเป็น สิ่งที่เราคงยังต้องคอยกังวลนะฮะต่อไปนะจะเห็นว่ายังไง operating system เนี่ยนะครับก็กินส่วนแบ่งที่ไม่หนีเลยนะครับกับในเรื่องของเว็บเบราว์เซอร์ใช่ไหมครับทุกวันนี้เว็บเบราว์เซอร์ก็เป็นตัวหลักในการเข้าถึงระบบต่างๆอยู่แล้วนะทีนี้เรามาพูดถึงในอันหนึ่งที่เป็นข้อสังเกตในปีที่ผ่านมาในที่เห็นชัดเลย คือปกติเนี่ยนะครับหน่วยงานอเมริกาของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาจะมีหน่วยงานอย่าง NSA CISA หรือว่า US CERT เนี่ยนะครับปกติเนี่ยนะครับเขาก็มีหน้าที่ในการคอยดูแลนะครับระบบ Cyber Security ของหน่วยงานรัฐของเขา เขาจะไม่ค่อยออกประกาศระดับที่เรียกว่าเป็นแจ้งความรุนแรงต้องทำในช่วงปีที่แล้วเนี่ยนะครับเราเจอการประกาศที่บอกว่ามันมีความรุนแรงสูงมาก ที่คุณต้อง patch ภายในเท่านั้นเท่านี้วันนะครับหลายอันมากเลยนะครับถ้าเกิดไล่ดูเนี่ยนะครับหน่วยงานอย่าง CISA เนี่ยนะครับก็มีการประกาศเป็นช่วงๆนะบางช่วงนี่มี NSA เลย NSA นี่ก็คือเป็นหน่วยงานคล้ายๆหน่วยงานเก่านะเรื่องการโจมตีจารกรรมเก่าๆของอเมริกานะครับเขาก็เปลี่ยนชื่อเป็น NSA แล้วจะเห็นว่าช่วงที่ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันมีการพูดถึงเรื่องพวกนี้ค่อนข้างเยอะมากนะครับ detail เนี่ยไปดูในรายละเอียดได้นะครับจะเห็นปกติพวกนี้นะเพราะงั้นถ้าเกิดเรามาดูเราจะเห็นว่าสิ่งที่ตามมาคือช่วงนี้เขาก็จะพูดถึงเรื่องการที่อเมริกาถูกแฮ็กโดยรัสเซียโดยจีนใช่ไหมก็เลยเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมานะจะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาคงมีข้อมูลตรงนี้นะครับพอสมควรเหมือนกัน ในแง่ของเป็น industry นะครับไม่ชัดเจนมากนักนะครับ แต่เราจะเห็นว่าอย่างหนึ่งที่เราเห็นชัดเจนเลยนะครับ ก็คือ industry ที่ถูกโจมตีมากในช่วงที่ผ่านมาแน่นอนก็คือเกี่ยวกับพวก healthcare ใช่ไหมครับเพราะในช่วงธีมที่เป็นมีโควิดอย่างเงี้ยนะครับทุกคนเนี่ยก็มองไปที่กลุ่มของ healthcare อาจจะมีแตกต่างนิดนึงในแง่ของบ้านเราก็คือว่าเอ๊ะทำไมเห็นมี education ก็โดนนะต้องเรียนอย่างหนึ่งต่างประเทศใน education เนี่ยโรงเรียนเอกชนเขาเนี่ยรวยมากนะครับแล้วก็ใน education ในบาง sector เนี่ยเขาก็ทำ research ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยตกเป็นเหยื่อเหมือนกันนะครับนี่ก็คือแนวโน้มอาจส่วนตัวผมเองเนี่ยก็คือในเรื่องของเทรนด์เนี่ยพวกนี้คือจะว่าอย่างหนึ่งก็คือไม่มีใครรอดนะครับทุกคนก็คือตกเป็นเหยื่อเป็นอะไรอย่างนี้ทั้งนั้น ทีนี้เรามาดูในแง่ของ root cause นะครับในแง่ของปัญหาที่เกิดขึ้น เราก็จะเห็นว่ามันก็มีหลากหลายเนาะนะเราจะเห็นว่ายังไง ransomware เนี่ยก็เป็นเวลาเขาประกาศ data breach ออกมา หรืออะไรการโจมตีออกมา ransomware เนี่ยก็มักจะเป็นอันหลักๆเลยนะครับเป็นตัวหลักๆเลยที่โดนนะครับแล้วก็จะหลังๆเนี่ยเราเริ่มเห็นเทรนด์นะครับที่พูดถึงเรื่อง email compromise นะครับลักษณะที่ว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะโดน แฮกโจมตี target ไปที่ใช่ไหมช่วงล่าสุดที่ผ่านมาเราก็เจอข่าวใช่ไหมครับในแง่ของOutlook Server อะไร แต่จริงๆเนี่ยประเด็นที่ผมอยากจะยกมาพูดในวันนี้เนี่ยจะเป็นตัวนี้มากกว่า นะครับจริงๆเนี่ยช่องโหว่เนี่ยมันมีหลายอย่างที่น่าสนใจนะครับ แต่ในปีที่ผ่านมานะครับรวมถึงปีนี้นะครับล่าสุดวันนี้ก็เพิ่งเป็นข่าวออกมานะครับเราจะเห็นว่ามันมีการโจมตีที่เรียกว่าเป็น supply chain attack นะครับคือแฮกเกอร์เนี่ยเข้าไปโจมตีที่ระดับ library ที่ถูกเอาไปใช้ในที่อื่นๆ ที่น่าสนใจก็คือว่าตอนนี้ target อันหนึ่งที่เขามองไปเนี่ยนะครับก็คือเป็น library บนอุปกรณ์ OT อุปกรณ์ IoT นะครับหมายความว่าอะไรสมมติลองนึกถึงภาพอุปกรณ์พวกนี้นะครับมันก็ต้องมีการมันจะไม่เหมือน Windows มันจะไม่เหมือนแพลตฟอร์มที่เราเคยใช้ มันจะมี library เล็กๆนะไปทำงานอยู่บนฮาร์ดแวร์เล็กๆนะครับมันจะมีช่องโหว่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเกิดขึ้นเยอะมาก ล่าสุดเนี่ย Microsoft ก็เพิ่งรายงานช่องโหว่ไปเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นคือสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า solution พวกนี้ มันไม่ง่ายที่จะ patch นะครับเรานึกถึงภาพกล้องวงจรปิดที่เราไปซื้อมาเนี่ยเวลามันต่อ network แน่นอนมันต้องใช้ TCP library ของใครสักคนหนึ่งนะครับบางทีมันจะมีช่องโหว่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับเราก็ไม่รู้นะเราจะ patch ได้ยังไงบางทีผู้ผลิตเขาอาจจะไม่ patch ให้เราก็ได้นะครับนี่คือแนวโน้มที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็แนวโน้มที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลยนะครับกับอุปกรณ์ ยิ่งเดี๋ยวนี้อุปกรณ์ที่เป็นลักษณะของ IoT เนี่ยนะครับมันมีเพิ่มอยู่เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราคงต้องตาม แนวโน้มต่อไปนะเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยเราก็คงเคยเจอใช่ไหมครับคงเคยได้ยินข่าวไอ้เจ้า Mirai นะครับไอ้เจ้ามัลแวร์ที่ไปยึดกล้องวงจรปิดแล้วไป DDoS ชาวบ้านเขาอนาคตเดี๋ยวเราคงติดตามกันดูนะครับว่ามันจะมีอะไรที่มันแตกต่างไปอีกหรือเปล่านะทีนี้เรามาดูในแง่ของ strategy นะครับที่อาจจะเป็นที่ควรจะเป็นในแง่ของปี 2012 นะครับในแง่ของทาง Tenable เองเนี่ยนะครับเราก็ยังมองว่าแนวคิดของเราเนี่ยนะครับอย่างหนึ่งเลยเนี่ยนะครับมันเหมือนเทียบแล้วเหมือนร่างกายเรานะครับในแง่ของร่างกายเราสุขภาพเราเนี่ยเราควรจะมีสิ่งที่เรียกว่าเป็น cyber hygiene นะครับมีสุขลักษณะนิสัยที่ดีนะครับเพราะงั้นคือ Tenable เนี่ยเราก็มักจะพูดถึงในแง่ของตัว Cyber Exposure Life Cycle นะครับเราทำปฏิบัติตามเรื่องพวกนี้แหละนะครับเพื่ออะไรเพื่อให้เรามั่นใจว่าระบบของเราเนี่ยมีสุขลักษณะที่ดีนะครับ ในแง่ของ Defense Strategy นะครับมันก็จะตามนะครับมันก็จะวนตามในแง่ของ Cyber Exposure ตรงนั้นแหละ เราทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยเรื่องของ visibility เนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ เราต้องเข้าใจนะครับว่าเรามี asset อะไร อย่างเมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่อง IoT ใช่ไหมครับ IoT ที่อยู่บนเครือข่ายเราเนี่ยเราต้องมั่นใจว่ามันอยู่ที่ไหนมีอะไรบ้าง library มันเป็นยังไงนะครับแล้วแต่พอเราเห็นทุกอย่างปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่มเอาแนวคิดของ Cyber Hygiene เข้ามาใช้นะครับการทำ Cyber Hygiene เนี่ยไม่ได้แปลว่าทำครั้งเดียว มันเป็นเรื่องของการทำสม่ำเสมอเหมือนออกกำลังกายอะครับเราก็ต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอใช่ไหมครับเพื่อให้ร่างกายเราแข็งแรงนะสมมุติเรามีการทำเรื่องของ security assessment นะครับเราก็ต้องมีการทำสม่ำเสมอนะครับมี รายละเอียดนะครับมีข้อมูลที่มากพอนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องมีการประเมินความเสี่ยงนะครับโดยการประเมินความเสี่ยงทุกวันเนี่ยอาจจะไม่ได้แค่ประเมินความเสี่ยงตามความรุนแรงเท่านั้นอาจจะต้องมีเครื่องมือหลาย ๆ อย่างเข้ามาช่วยนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับอย่างหนึ่งที่ทุกคนเจอกันมากที่สุดก็คือว่ายังไงเนี่ยเราก็มีทรัพยากรที่จำกัดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องโฟกัสดูซิว่าอันไหนเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องทำนะครับอันไหนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำก่อนนะครับเรามีการคอยติดตามวัดผลเสมอๆนะครับเพื่อให้มันครบ loop นะครับในเรื่องของเจ้า Cyber Exposure Life Cycle นะครับนั่นคือแนวคิดนะครับนั่นคือเรื่องของ strategy ที่เราควรจะนำมาใช้นะครับในปี 2010 หลักๆ เลยก็คือ Cyber Hygiene นะครับผมอยากจะเป็นสิ่งที่ผมแนะนำนะครับทุกที่เลยบางทีเรามีการระบบ Defense ระบบอะไรเข้าไปแล้วเนี่ยแน่นอนการทำร่างกายให้แข็งแรงที่สุดเนี่ยนะครับการทำร่างกายแข็งแรงเหมือนที่ในสภาวะปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับ ถึงแม้ว่าเรารอวัคซีนอยู่นะครับทางที่ดีที่สุดก็คือเราทำร่างกายเราให้แข็งแรงนะครับไม่มีโรคประจำตัวนะครับเพื่อให้เรามั่นใจได้ว่าอย่างน้อยเนี่ยนะครับเราก็สามารถรอดพ้นในช่วงนี้ไปได้ ในแง่ของ Tenable เองเนี่ยนะครับผมจะยกตัวอย่างเรื่องของเทคโนโลยีหนึ่งเข้ามานะครับซึ่งเทคโนโลยีนี้เนี่ยนะครับมันก็จะมาช่วยนะครับถ้าเกิดเรามองเรื่องของ life cycle เนี่ยมันจะไปโฟกัสตรงส่วนที่เราเรียกว่าเป็น analyze นะครับตรงส่วนนี้แหละจะเป็นส่วนที่มีการเอาเทคโนโลยีมาใช้นะครับในการวิเคราะห์ สิ่งที่ว่านั้นคืออะไรนะอย่างแรกอย่างที่ผมเรียนนะครับในแง่ของแนวโน้มนะครับที่ผมแชร์มาก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าในแนวโน้มของเรื่อง vulnerability เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคำถามก็คือว่า อันไหนที่เราต้องทำก่อนนะครับทำไงเราถึงจะจัดการ priority ต่างๆ ได้ดี เทคนิคหนึ่งเนี่ยนะครับที่เราใช้กันประจำหรือแม้แต่ใน framework หลาย ๆ ตัวเขาอ้างถึงเนี่ยนะครับก็คือเขาใช้ระบบ scoring นะครับที่ใช้ระบบ scoring ของ CVSS นะครับเป็นเวอร์ชัน3นะฮะมันมีการตัวเลขตรงนี้นะครับมันเป็นตัวที่ถูกคำนวณขึ้นมานะครับเพื่อให้เราเห็นภาพว่าความรุนแรงของช่องโหว่นั้นๆเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แต่แน่นอนนะครับในแง่ของ document เขาเองเนี่ยเขาก็พูดถึงเหมือนกันนะครับว่าตัวนี้มันมีข้อจำกัดอยู่ เพราะอะไรเพราะว่าเนื่องจากว่าไอ้ข้อมูลพวกนี้นะครับมันพยายามคำนวณถึงความรุนแรงที่เกิดขึ้น แต่มันไม่ได้บอกถึงความเสี่ยงในขณะนั้นเนี่ยที่มากพอนะครับ เพราะฉะนั้นในที่ผ่านมาในอดีตที่ผ่านมานะครับสถิติที่ผ่านมานะทั้งจากทาง research ของ Tenable เองนะครับหรือ research จากภายนอกเองเนี่ยนะครับเราจะพบว่าไอ้เรื่องของ vulnerability ที่เราเห็นเนี่ยนะครับเราเห็นว่ามีตั้งหลายหมื่นนะนะครับมันไม่ใช่ว่าจะมีvulnerability ที่ถูกเอามาใช้นะครับไม่ได้มีช่องโหว่พวกนั้นที่ถูกเอามาใช้เสมอไปที่ผ่านมาเนี่ยนะครับประมาณ 7%เท่านั้นเอง นึกถึงภาพว่า resource ที่เราต้องใช้ไปในการ patch vulnerability ทั้งหมดภายในเวลาจำกัดนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะ เราสามารถเอามาทำจัดลำดับความสำคัญได้นะครับ เราก็มาโฟกัสไอ้ตรง 7%นี้ก่อนเนี่ยนะครับ มันก็น่าจะมีประโยชน์มากกว่า นะครับ ในแง่ของ Tenable เองเนี่ยนะครับ เราก็มีสิ่งที่เรียกว่าเป็น predictive prioritization นะครับ มันเป็นกลไกหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะมาให้ดูไอ้กลไกที่ว่านี้นะครับ มันเป็นการรวมข้อมูลจากหลาย ๆ ส่วน ตรงนี้ครับมันเป็นภาพนะครับที่เราเริ่มเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้ นะครับในระยะเวลา 20 กว่าปีนะครับที่เราทำเกี่ยวกับเรื่องของ vulnerability management เนี่ยเรามีข้อมูลเราเห็นเทรนด์เราเห็นแนวโน้มหลาย ๆ อย่างนะครับ เพราะงั้นสิ่งที่เราทำก็คือว่าเราใช้ข้อมูลตรงนี้แหละนะครับเอาข้อมูลต่างๆเข้ามานะครับถ้าเกิดใคร สนใจศึกษาเรื่องของ machine learning อยู่ใช่ไหมครับมันก็จะมีเรื่องของ feature นะเวลาเราจะทำการ train นะครับทำการสอนโมเดลเนี่ยเราก็ต้องมีการเลือก feature เข้ามานะครับเอา feature หรือก็คือเหมือนกับ attribute นะฮะเรียกว่าพูดง่ายๆคืออาจจะเป็นแบบ attribute ที่เราเห็นนะครับเอาเข้ามาเพื่อโยนเข้าไป train ในโมเดลนะครับพอ train ในโมเดลเราก็ปรับแล้วก็จูนนะครับถามว่าเราทำไมต้อง train นะทำไมเราถึงต้องสร้างโมเดลขึ้นมาด้วย ในเวลา 20 กว่าปีที่เราทำมาเนี่ยเราพบเลยว่า ไอ้ข้อมูลบางอย่างเนี่ยมันไม่ครบถ้วนพอนะครับเราจำเป็นต้องมีเครื่องมือบางอย่างมาช่วยในการ predict นะครับสิ่งที่เราทำนะครับเราก็มีการพยายามทำให้มัน simple ที่สุดนะครับถึงพยายามสร้างเป็น scoring ขึ้นมานะครับ scoring ตัวนี้เราก็มาใช้ร่วมกับตัว CVSS score ด้วยนะครับมันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็น VPR score ไอ้เจ้า VPR score เนี่ยนะครับในโมเดลของเราเนี่ยนะครับเรามีการใช้ feature หลายตัวใช้ attribute หลายตัวเข้ามาควบคุมให้เข้ามาในการ train นะครับเอามาใช้ในการคำนวณนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ pattern นะครับเอาข้อมูลจาก NVD เอาข้อมูลจาก CVSS นะครับเอาข้อมูลในอดีตหลาย ๆ อย่างนะครับเราจะมีการดูหลาย ๆ มุมมองนะครับในหลาย ๆ factor ตรงนี้ขึ้นมานะครับเรามีการเอา raw data จากหลาย ๆ ส่วนนะครับนี่คือโมเดลนะครับของ Data ที่เราโยนเข้ามานะจะเห็นว่าเรามีการใช้โมเดลทั้งใช้ Data ทั้งจากโซเชียลมีเดียจากหลาย ๆ อย่างจาก Dark Web จากอะไรหลาย ๆ ตาอย่างรวมถึงเรามีการใช้ข้อมูลนะครับที่เป็น Intelligent Feed นะครับมาจากลักษณะของ Third Party เนี่ยโยนเข้ามาด้วยนะครับนี่คือ feature เรียนเลยนะครับ Tenable เองเนี่ยเรามีหลายโมเดลนะเราไม่ได้สร้างเป็นโมเดลเดียว เรามีหลายโมเดลในแต่ละโมเดลเนี่ยนะครับเราก็ต้องการให้มันทำการ learning training ออกมานะครับตรง field เนี่ยนะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับมันยังมีโอกาสให้เราทำ research ได้อีกเยอะนะครับเรานี่คือเป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ทาง Tenable ทำตอนนี้ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ที่เนี่ยก็มีการประเมินเรื่องพวกนี้ด้วยตัวเองอยู่แล้วนะครับเราเอาข้อมูลจากหลาย ๆ ส่วนเข้ามานะครับนี่อาจจะวันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำให้เห็นว่าเออจริง ๆ เนี่ยมันมีทางหนึ่งนะครับโมเดลหนึ่งที่เราเอามาทำได้นี่คือตัวอย่างของ feature นะครับที่เรามีการเอามาใช้นะครับในการสอนโมเดลเรานะมีเรื่องของเวลามีเรื่องของความรุนแรงนะครับมีหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้น อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ผ่านมานะครับแล้วเราจะเห็นว่าตัว VPR อีกสิ่งหนึ่งที่เราทำเนี่ยนะครับคือโมเดลของเราเนี่ยค่าที่เนื่องจากว่าเราใช้ข้อมูลหลายตัวโยนเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะสามารถปรับเปลี่ยนไปนะครับตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หรือตามช่วงเวลาที่เป็นของ vulnerability ต่างๆนะครับ อันนั้นได้ด้วยนะอย่างที่เป็นผ่านมานะครับ เราลองมีการ compare ดูนะครับในหลาย ๆ เคสเนี่ยนะครับแน่นอนไอ้ค่าของ VPR เนี่ยมันไม่ได้สอดคล้องตาม CVSS เสมอไปนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าช่วงนั้นเนี่ยนะครับมันเกิดอะไรขึ้น นะครับ ที่สำคัญที่สุดตอนนี้คืออะไรนะครับที่สำคัญที่สุดคือเวลาเราพูดถึงเรื่องของโมเดลพวกนี้นะครับความถูกต้องมันมีแค่ไหนใช่ไหมสมมุติเราสร้างโมเดลขึ้นมา เราก็ต้องรู้ว่าเราจะใช้อะไรโยนเข้าไปก่อนใช่ไหมพอเราโยนเข้าไปเสร็จ เราก็ต้องรู้ว่า เราอยากได้อะไร แต่ทีนี้ไอ้ที่เราอยากได้เนี่ยนะครับความถูกต้องเนี่ยมันมีแค่ไหน นะมันก็มีข้อมูลที่เราเคยรวบรวมเป็นสถิติไว้ระดับหนึ่งนะครับ ในแง่ของตัวเปรียบเทียบนะตัวนี้ก็คือเป็นตัว เราเปรียบเทียบระหว่าง VPR ของเรานะครับกับตัว CVSS ของเราเองเนี่ยในหลาย ๆ เคสนะครับเราก็จะเห็นว่าบางเคสเนี่ยนะครับในแง่ของตัวคะแนนที่เป็นตัว CVSS score เองเนี่ยนะเขายังเรตติ้งอยู่ประมาณ 7 กว่าๆเองนะครับแต่ในแง่ของเราเนี่ยหลังจากเราคำนวณหลาย ๆ อย่างออกมาแล้วเนี่ยนะครับเรามองว่าคะแนนตรงนั้นเนี่ยเทรนตรงนั้นเนี่ยมันมากกว่านั้นไปเยอะนะครับเพราะฉะนั้นคือตรงนี้นะครับก็คือเป็นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับมันตัวนี้มันเพื่ออธิบายอะไรนะอย่างจำได้ว่าโจทย์แรกที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ใช่ไหมครับว่าบางทีเนี่ยสมมุติเรามีตั้ง 18,000 vulnerability นะครับเราจะรู้ได้ไงว่าไอ้18,000 vulnerability เนี่ยอันไหนนะครับจากในภาพนี้เราจะเห็นเลยนะครับว่าสิ่งที่เราได้มาคือว่าอย่างน้อยเนี่ยนะครับเราก็จะรู้ว่าไอ้เจ้า vulnerability ที่ตรงนี้ rate เป็น critical เนี่ยนะครับอันที่มัน critical จริงๆเนี่ยมันมีกี่อันกันแน่นะบางครั้งมันอาจจะไม่ได้ถูกยึด ถูกยกมาใช้เลยนะส่วนตัวผมไม่ได้บอกนะครับว่าพอเรื่องพวกนี้ปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องสนใจ critical vulnerability แต่มันแปลว่าเรามีเวลามากขึ้นนะครับสมมุติเราบอกว่าเรามีเวลาว่าเรา patch เครื่องได้คืนละ100เครื่องเท่านั้นเองเราจะ patch เครื่องไหนก่อนนะครับอันนี้แหละจะเป็นข้อมูลนะครับที่มาช่วย บอกได้นะครับเพราะนั่นคือในสถิติที่ผ่านมานะครับข้อมูลตัวนี้มันสามารถ reflect ถึงการโจมตีที่มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นได้เลยนะครับ อันนั้นคือแนวคิดทั้งหมดนะเราจะเห็นว่าเรามีกลไกนะครับที่ลองเอามาใช้นะครับบางทีเราประเมินด้วยมือเราต้องไปหาข้อมูลมหาศาลเลยนะครับเพราะฉะนั้น Tenable เนี่ยเราถึงใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับในเรื่องของพวก AI เรื่องของ Machine Learning นะแต่เท่านี้พอหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วมีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราพบนะครับคะแนนที่เป็นตัว CVSS เนี่ยนะครับในแนวคิดของเขาเนี่ยเขาจะให้ rating เขาจะให้น้ำหนักกับการโจมตีที่เป็นรีโมทมากกว่านะถ้าเกิดใครเคยเข้าไปดูในสูตรนะครับ ถ้าเกิดสมมติเวลาพูดถึง vulnerability ที่โจมตีรีโมทกับ local เนี่ยนะครับคะแนนอันที่เป็นรีโมทนะครับหรือเป็น network เนี่ยนะครับมันจะมีคะแนนที่สูงกว่านะแต่จริงๆแล้วในความเป็นจริงนะครับในหลายๆเคสเนี่ยนะครับไอตัวที่เป็น local เนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยนะครับมันก็มีส่วน นะครับในการที่ contribute นะสร้างความเสียหายขึ้นมาได้พอสมควรเหมือนกันนะครับเช่นเดียวกันนะครับเพราะนั่นคือในแนวคิดของทาง Tenable เองเนี่ยพอเราเอาเจ้าโมเดลนะครับที่เราสร้างขึ้นมานะครับ VPR ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันสามารถ reflect นะครับถึงในแง่ของlocal ที่เป็น attack vector นะครับตัวนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ว่าทำไมนะครับในบางครั้งเนี่ยคะแนนของเราถึงดูเหมือนจะขัดแย้งนะครับกับเจ้าตัวCVSS score พอสมควรนะครับ นะไอ้ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับที่น่าสนใจนะหลายครั้งนี่ปรากฏว่าเป็นอย่างนี้ครับบางครั้งเราพบว่ามันมี vulnerability report ออกมาแล้วนะครับมีCVE number แล้วแต่ scoring มันไม่มี นะครับคือบางทีลองนึกถึงภาพว่าในบางครั้งเนี่ยนะครับถ้าเกิดเรา manage vulnerability เราจัดการ patch เนี่ยนะครับตามเรื่องของไอตัวพวกเนี้ยนะครับปรากฏว่าคะแนนไม่มีเราทำไงบางทีระบบเราถ้ามัน automation มากไป มันอาจจะ ignore ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอตัวนี้ก็เป็นจุดหนึ่งเหมือนกันนะครับที่หลาย ๆ ครั้งเนี่ยนะครับเจ้าคะแนนที่เราถูกสร้างขึ้นมานี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมบางทีเนี่ยนะครับเราถึงต้องมีการสร้างโมเดลขึ้นมานะครับเพื่อจะให้มันคำนวณคะแนน ในกรณีที่ว่ามันไม่มีคะแนนนะ CVSS ไม่มีคะแนนนะครับมันก็ต้องมีกลไกสักอย่างหนึ่งนะครับมาโชว์คะแนนตรงนี้ให้เราดูเหมือนกัน นะครับ นะก็คือ แล้วก็มีอะไรอีกนะครับไอ้ตัวเนี้ยนะครับเพราะนั่นคือในแง่ของ VPR เองนะครับก็มีข้อมูลอยู่หลายส่วนนะครับพวกนี้ไปดูใน report จริงๆ ทาง Tenable เองนะครับเรามีการตีพิมพ์ white paper ที่เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับอยู่บนเว็บเลยเดี๋ยวผมจะโชว์ลิงก์ให้ดูนะครับซึ่งผมเข้าใจว่าเอกสารทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวเราคงดาวน์โหลดได้นะครับเพราะนั่นคือถ้าเกิดใครสนใจนะครับสามารถที่จะ เข้าไปดึงข้อมูลเอาพวกนี้เข้ามาดูได้นะครับลูกค้าของ Tenable เนี่ยแน่นอนนะครับในแง่ Product ของ Tenable เนี่ยเรามีข้อมูลเรื่อง VPR อยู่แล้วสำหรับที่ไม่ใช่ลูกค้าของ Tenable ถ้าสนใจเข้าไปเช็คเนี่ยนะครับ Tenable เนี่ยมีเว็บเพจนะครับ Tenable Plugin นะครับตัวนี้เราสามารถเข้าไปเช็ค vulnerability ได้ว่า vulnerability นี้เนี่ยมี VPR score เท่าไหร่ พอดีผม capture มาอาจจะดูนั่นไปนิดนึงแต่มันอยู่ด้านล่างนะจะเห็นว่ามันมีพูดถึง VPR score นะครับในเรื่องพวกนี้เราสามารถเอามาช่วยนะครับในการประเมินตัดสินใจได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นลิงก์ที่น่าสนใจนะครับในแง่ของบล็อกนะครับที่เรามีการ white paper ตีพิมพ์นะครับพูดถึงเกี่ยวเรื่อง VPR พูดถึงเกี่ยวเรื่อง prioritization นะครับแล้วก็รวมพูดถึง report นะครับที่ผมพูดถึงมาก่อนหน้านี้ นะครับในเรื่องของ ตัว Tenable Threat Landscape นะครับ Retrospective Report นะครับถ้าสนใจนะครับก็เข้าไป ดูตรงนี้ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ถ้าเกิดตอนนี้มีคำถามนะเดี๋ยวผมจะอยู่ในช่อง Q&A ก่อนใครมีอะไรก็ถามมาได้นะครับถ้าเกิดใครสนใจข้อมูลเพิ่มนะครับไม่ว่าจะเป็น Product เรื่องของ Vulnerability Management ของ Tenable เอง หรือ Product ใหม่ที่เราเพิ่งมีของ LSIT ที่ทำเรื่อง Active Directory Security นะครับสามารถอีเมลนะครับมาสอบถามผมสุวิชานะครับหรือว่าคุณสุธีได้นะครับก็สำหรับวันนี้ก็คงมีประมาณเท่านี้ครับ
ค่ะ ขอขอบพระ